SMILE แผลเล็กฟื้นตัวไวยังไงไปดูค่ะ SMILE ก็มาจาก small นะคะแปลว่าแผลเล็กนะเพราะฉะนั้นข้อดีก็คือว่า 1. ตาแห้งน้อยค่ะด้วยความที่เป็นแผลเล็กก็เลยรบกวนเส้นประสาทตาน้อย 2. แสงจ้าน้อยในกรณีคนที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดแสงจ้ามี study มาว่าวิธีการของ SMILE นั้นทำให้เกิดแสงจ้ากลางคืนน้อยกว่าวิธีอื่นค่ะ 3. ที่สำคัญมากเลยนะคะก็คือความแข็งแรงของกระจกตาด้วยความที่เป็นแผลเล็กนะคะก็จะทำให้รูปร่างลักษณะของกระจกตานั้นเปลี่ยนแปลงน้อยแข็งแรงในระยะยาวกว่าค่ะ 4. ทำให้ฟื้นตัวไวเพราะแผลเล็กการดูแลตัวเองก็จะง่ายคล่องตัวเราสามารถโดนน้ำได้ไวมากแล้วก็ทำกิจกรรมอะไรได้เนี่ยหลังการทำ5วันรวมทั้งว่ายน้ำด้วยนะคะและนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนในปัจจุบันถึงเลือกวิธีการทำ SMILE ค่ะ ดร.ตุลยา Community Care for Your Eyes เราให้คุณมากกว่าการมองเห็นหากใครสนใจเรื่องของ SMILE ติดต่อมาทางดร.ตุลยา Community ตรงนี้เลยนะคะ